สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านพบกันกับแพรสไตล์ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมจากเพื่อนๆทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และศึกอาเซียนกรังปรีครั้งที่สองก็ได้ผ่านไป แต่ละทีมสู้กันได้ดีนะคะ โดยเฉพาะอินโดนีเซีย เพราะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นฟอร์มอินโดนีเซียสักเท่าไหร่นะคะ เล่นกับฟิลิปปินส์นี้สุดมันเลยนะคะ ก็เอาชนะไปได้อันดับที่สามนะคะ อินโดนีเซีย เราจะไปย้อนดูรางวัลส่วนบุคคลยอดเยี่ยมกันนะคะ ไปที่ตำแหน่งแรกกันค่ะเซตเตอร์ยอดเยี่ยมนั่นก็คือกัปตันผู้พรพันธ์ถัดไปหัวเสายอดเยี่ยมนะคะ น้องเพียวของเรา ว้าวขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ และตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมคนถัดไปนั่นก็คือเจินที่ทันทุยหรือโฟทีนั่นเองค่ะ ตีสามเมตรสวยนะคะ เจินที่ทันทุย และตำแหน่งถัดไปนั่นก็คือบอลเร็วยอดเยี่ยมค่ะ ของเวียดนามนะคะ คนนี้เงียนที่จรินตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยมคนที่สองนะคะ ก็เป็นของน้องตาลที่ชกรบุญเลิศยินดีด้วยค่ะ และตำแหน่งถัดไปนั่นก็คือบีหลังยอดเยี่ยมค่ะ เมกาวตีอินเกสตรีจากอินโดนีเซียคนนี้นะคะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือลีโบโรยอดเยี่ยมค่ะ ไคลาอาเจนซ่าจากฟิลิปปินส์ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะคะ MVP ของรายการนี้นั่นก็คือน้องบีมพิมพิชยานั่นเองค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องบีมนะคะ สมบูรณ์แบบจริงๆ หลังจากที่มีการมอบรางวัลส่วนบุคคลยอดเยี่ยมเราก็จะไปชมคอมเมนต์กันนะคะ แปลอัตโนมัติไปที่แฟนฟิลิปปินส์ท่านแรกนะคะ ได้บอกว่าคุณสมควรได้รับรางวัลนี้ไคล่าหลังจากความพยายามที่ไม่มีใครรู้จักในทุกเกม และแฟนอีกท่านนะคะ ก็ได้บอกว่ายินดีด้วยไคล่าที่ทุ่มสุดตัวในทุกนัด อีกท่านนะคะ ก็ได้บอกว่ายินดีด้วยไคล่าคุณได้รับริโบโรที่ดีที่สุดในกลางปีคอมเมนต์ถัดไปค่ะ ได้บอกว่ายินดีด้วยไคล่าเมื่อ เอ วี ซี ครับที่ผ่านมาฉันลุ้นให้คุณได้รับรางวัลนี้ฉันเสียใจมากที่คุณพลาดรางวัลในตอนนั้น แต่ตอนนี้ฉันดีใจสุดๆ ที่คุณจะถูกเรียกว่าริโบโรที่ดีที่สุด ถัดไปเป็นแฟนไทยนะคะ ได้บอกว่า best setter คือพรพันธ์เกิดปราด MVP คือบีมพิมพิชยาโกกรำผู้ที่ไม่เคยได้พักสักรายการสู้ต่อไปสองสาวเก่งมาก และคอมเมนต์ท่านนี้นะคะ ก็ได้บอกว่าชิงแชมป์โลกยังไงก็ต้องมีชื่อแก้วกัลยานะ ทั้งเสิร์ฟทั้งรับดี คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ ได้บอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องมดวิภาวี เกมนี้แจ้งเกิดมดจริงๆสำหรับน้องมดก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าน้องมดเขาทำได้ค่ะ คอมเมนต์แฟนไทยอีกท่านนะคะ ก็ได้บอกว่าตามนุกนิกมาตั้งแต่น้องอายุ สิบเจ็ด ปีแล้ว ดีใจที่น้องแจ้งเกิดกับทีมชาติชุดใหญ่ได้ ถัดไปก็จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนๆทางอินโดนีเซียค่ะ ไปที่ท่านแรกกันเลยนะคะ ได้บอกว่าการแพ้ทีมไทยนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด พวกเรายังห่างไกลจากประเทศไทย ก็เป็นคอมเมนต์แฟนอินโดนีเซียท่านแรกผ่านไปนะคะ แฟนอินโดท่านถัดไปนะคะ ได้บอกว่ามันคนละชั้นกัน แม้ทีมไทยจะเล่นชุดหลักและชุดสำรองผสมกัน คอมเมนต์แฟนอินโดอีกท่านนะคะ ได้บอกว่า ทีมไทยช่างแตกต่างทุกอย่าง การเล่นของเขายังเป็นคลาส วี เอ็น แอล พูดถึง วี เอ็น แอล สำหรับทีมไทยเราดูยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ คอมเมนต์ท่านนี้นะคะได้พูดถึงน้องบีมบอกว่าพิมพิชยาขึ้นไปอยู่อันดับโลกแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราสามารถเดินตามรอยเท้าเธอสำหรับน้องบีมก็จะมีความสนิทสนมกับผู้เล่นอินโดนีเซียนะคะ
หวัง
คอมเมนต์ถัดไปก็ได้พูดถึงเมกาวตีนะคะที่ได้รับรางวัลบีหลังยอดเยี่ยมแปลกใจเลยที่เมกาวตีได้รับความชื่นชม
ไม่
เมกาวตีเธอเป็นคนมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็เป็นผู้เล่นอินโดนีเซียคนเดียวนะคะที่ได้รับรางวัลบีหลังยอดเยี่ยม คอมเมนต์ท่านนี้ได้พูดถึงพรพันธ์นะคะได้บอกว่าพรพันธ์มาอีกแล้วเธอทั้งสงบและฉลาดในการจัดการเรื่องการโจมตีกัปตันผู้พรพันธ์เขายอดเยี่ยมเสมอนะคะท่านถัดไปกันเลยค่ะได้บอกว่าพรพันธ์รอเธอปรากฏตัวอยู่นะฉันหวังว่าปีหน้าเธอจะมาเล่นในโปรลีกาอีกครั้งก็มารอลุ้นกันนะคะว่ากัปตันผู้ของไทยเราจะได้ไปเล่นที่ลีกไหนเพราะว่าตอนนี้กัปตันผู้เป็นมือเซตระดับโลกไปแล้วท่านนี้ได้พูดถึงกัปตันผู้นะคะได้บอกว่าพรพันธ์ตอนนี้การเซตของเธอมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเธอห่างไกลไปอีกระดับไปที่ท่านถัดไปเลยนะคะเป็นคอมเมนต์แฟนเวียดนามได้บอกว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามค่อนข้างห่างไกลเมื่อเทียบกับวอลเลย์บอลหญิงไทยแฟนเวียดนามอีกท่านนะคะได้บอกว่าการที่แพ้ไทยนั้นพอจะเข้าใจเพราะทีมไทยเป็นระดับโลกมีคนมาตอบคอมเมนต์ท่านนี้นะคะได้บอกว่าถูกต้องแล้วทุกตำแหน่งของเราแย่กว่าพวกเขามากสำหรับแอดมองนะคะเวียดนามตอนนี้เขาเล่นดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแฟนเวียดนามท่านนี้ได้บอกว่าเฮ้ยปีไหนๆก็เหมือนเดิมแล้วก็เป็นอีโมจิแบบเซ็งๆนะคะก็ต้องฝึกฝนกันต่อไปนะคะสำหรับทีมเวียดนามเวียดนามท่านนี้ก็ออกมายอมรับนะคะได้บอกว่าประเทศที่พัฒนาแล้ววอลเลย์บอลจึงแตกต่างกันส่วนท่านนี้ได้บอกว่าเจอกันนัดที่แล้วทีมเวียดนามไม่ได้แพ้มากขนาดนี้ถ้ามีบิสตู้เย็นก็คงจะดีก็คงจะจริงของแฟนท่านนี้นะคะเพราะว่าตู้เย็นเขาเป็นคนที่ตีหนักมาที่แฟนไทยท่านนี้นะคะได้บอกว่าโฟทีน่ารักมากนะกีฬาเวียดนามคือน่ารักจริงๆแต่กองเชียร์จุดจุดจุดอันหลังจุดจุดนี้แอดเพิ่มเอานะคะเซ็นเซอร์เอาเองสำหรับแฟนท่านนี้ก็น่าจะได้ไปชมที่สนามนะคะและขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ท่านนี้นะคะได้พูดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุออนค่ะชิงแชมป์โลก
อีก และ แฟน อืม ถ้า ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบสี่ ตอนนั้นชัชชุออนอายุ สิบสี่ ปีโค้ชออสได้ตัดสินใจหิ้วไปรายการด้วยและพอมาชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบห้า โค้ชออสก็ได้หิ้วบีมพิมพิชยาไปเพิ่มอีกคนนึงมาปี
พอ
สองพันสิบหก ก็หิ้วไปคัดโอลิมปิกแบบเป็นตัวหลักของทีมจนมาถึงชิงแชมป์โลกปลายเดือนกันยายนนี้นะคะสองสาวก็จะคอย support กันก็มารอลุ้นกันว่าให้สองสาวนี้ไปจนถึงโอลิมปิกและนี่ก็คือหมายถึงน้องบีมกับน้องบุ๋มบิมนะคะก็จบไปแล้วสำหรับคอมเมนต์อาเซียนนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กัน